โดนแล้วครับไอ้ดุกครับ มาแล้วครับเพื่อนๆดุกครับนี่ไง ไปอยู่ได้อย่าง คืนหั่นกระจายอะ
เนี่ยขวางไปไส้เดือนเต็มแดงขนาดมันว่ะ
มันอยู่หั่นนะครับต้องล่อเข้าปากมันพวกมันจะเอา ถ้ามันล่อมันเอา น่าจะขายให้เจ้าบ่อตัวลอยนี่ ตัวปลาดุกเอาอยู่กับบ่า ตัวไปขลาบโหลนหู
โอ้โหยังไง
รับกันนะ
ก็สวิงนี่ก็สั้นเนี่ยนะ โอ้ย
ตัวใหญ่กับโซ่ขนาดหรอ
เดี๋ยวนักไอ้ ไอ้ดุกหลวง
โอ้หน่อย
เดี๋ยวดุกหลวง
แรกปลาทูเค็ม
โอ้
โยกน่ะหัวว่าเขาเขาไหววะ
แขนเจ็บไป
โยกอ่ะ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 
โอ้ แฮจังของเรา
อาหารมาเปิ้ลมาได้กับอ้วนมา
หัวใจแขนมันเจ็บครับผมเจ็บแขนยกมาขึ้นแขนข้างนี้เจ็บ
โยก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 
ก็เข้ามาแน่เว้ย โอ้ตายอยู่เฮ้ยปลาตัวนี้ อ้าวมาแล้วไอ้ดุกยักษ์